ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูต้น ดอกก็ออกสวยมากครับ อันนี้คือตระกูลนาคราชเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นหัวใจนาคราชนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ จากต้นนาคราชคือต้นนี้คือจะไม่เลื้อยนะครับ จะตั้งขึ้นนะครับจะเป็นต้นนะครับ แล้วก็จะมีดอกนะเห็นได้ชัดเลยครับดอกชมพูนะครับเต็มแล้วครับ เห็นครับกิ่งก้านเขาครับ ต้นนี้จะเป็นต้นโตหน่อยนะครับ ถ้าต้นเล็กเขาผมตัดชำนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับเห็นไหมครับ หัวใจนาคราชนะครับ เราสามารถตัดกิ่งเขานะครับไปชำได้นะครับแต่เราต้องตัดตัดแล้วเราต้องทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่ารอให้แผลเขาแห้งก่อนครับค่อยปลูกครับ ไม่เช่นนั้น มีโอกาสเสี่ยงเน่าได้นะครับ ถ้าเราปลูกแล้วอย่ารีบรดน้ำนะครับ ดินที่เราใช้ปลูกก็ใช้ดินแคนตัสนะครับก็ใช้ ขุยมะพร้าว หินภูเขาไฟครับทรายครับ พวกนี้ครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะก็ได้นะครับเพอร์ไลท์ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากเราจะรองพื้นด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับเพื่อให้น้ำเขา ไม่ขังนะครับรดน้ำแล้วน้ำต้องไหลซึมลงไปทันทีนะครับไม่ขังนะครับ การปลูกแคนตัสคือทำยังไงให้น้ำไม่ขังก็แค่นั้นแหละครับ ครับสวยมากครับ เป็น ตัวเรียกอีกต้นหนึ่งครับที่ปลูกนาคราชต้นนี้ก็เป็นตัวที่สวย ไม่แพ้กันนะครับแล้วก็เป็นต้นที่แปลกด้วยครับ จะเหมือนกับ นาคราชทองคำครับที่ต้นเหลืองครับใบเขาจะก็จะใหญ่ด้วยนะครับตัวนั้นครับ ตัวนั้นก็จะเป็นต้นสูงครับแต่ว่าเขาจะเป็นใบเหลืองเขียวนะครับ ต้นก็จะออกน้ำตาลนะครับแต่ตัวนี้คือนาคราชที่เราเห็นกันบ้านๆครับแต่ว่า ตัวนี้ต้นเขาจะสูงนะครับเป็นต้นนะครับ กิ่งเยอะมากครับ ดูมุมข้างบนครับก็สวยอีกแบบนะครับ ปลูกไว้หลายๆต้นก็จะสวยนะครับ ว่างๆก็มานั่งดูครับ สวยงามมาก เป็นต้นหนึ่งที่ผมว่าแปลกนะครับต้นนี้ครับ แต่หน้าฝนเก็บเขาไว้หน่อยนะครับไม่งั้นเขาจะเน่านะครับ ต้นนี้ก็ชอบแสงเช่นกันนะครับแสงครับ แต่อยู่ใต้สแลมแปดสิบนั่นจะดีแล้วครับ สวยงามอลังการมากครับเหมือนไม้คิดนะครับพวกนี้ ผมบอกผมก็ชอบสะสมจะพวกนี้ครับจะพวกมีหงอนนะครับ ใครชอบไม้แปลกอย่าลืมครับนาคราชตัวนี้ครับหัวใจนาคราชครับ อันนี้ผมจำชื่อมาจากป้านะครับที่สวนกระบองเพชรนะครับแคนตัสนะครับเขาบอกว่าเป็นหัวใจนาคราชนะครับ ต้นนี้ถ้าขายก็ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ครับ ต้นนี้ก็ประมาณแปดสิบบาทครับ ต้นนี้ก็สามสิบห้าบาทครับถ้าขายนะครับราคาก็จะประมาณนี้ก็จะไม่แพงมากครับแต่ก็ถือว่า เป็นต้นไม้ที่สวยสมราคาต้นหนึ่งครับที่น่าสะสมครับ การขยายพันธุ์ก็เหมือนกับต้นแคนตัสทั่วไปครับ เด็ดกิ่งหรือว่าเหมือนกับ นาคราทั่วไปครับคือเรา เวลาเราตัดกิ่งแล้วอย่าเพิ่งปลูกเลยนะครับต้องทิ้งให้แผลเขาแห้งก่อนนะครับ จะทาปูนแดงไม่ทาก็ไม่เป็นไรนะครับทิ้งให้แผลเขาแห้งก่อนครับแล้วก็ต้นแม่ห้ามโดนถูกน้ำนะครับเพราะเราไม่ได้ทาปูนแดงครับแต่จะให้ชัวร์นี่ก็ทาปูนแดงได้ครับแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ทาก็ได้นะครับ นาคราชมีทั้ง ตัวผู้ตัวเมียอีกนะครับ มีหลายแบบนะครับนาคราชนะครับ เป็นไม้ตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ มีตัวขาวอีกนะครับที่เขาบอกเป็นตัวด่างนะครับ แล้วก็มีตัวต้นเป็นสีทองอีกนะครับแต่ใบเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ต้นสีน้ำตาลใบเป็นสีเหลืองอมเขียวอีกนะครับตัดเขียวนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ต้นนี้คือเป็นต้นหนึ่งครับที่คิดว่าสวยงามต้นหนึ่งครับ เห็นไหมครับสวยงามมาก เขาเหมือนหุ่นยนต์ครับทรานส์ฟอร์เมอร์พวกนี้ครับเหมือนไหมครับ เหมือนสัตว์ประหลาด ดูมุมไหนก็สวยครับมีหลายกิ่งครับแต่ว่าถ้าเราจะนำมาขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ได้นะครับแต่ผมทำให้เขาเป็นพุ่มครับสวยๆนะครับ ผมชอบไม้พุ่มนะครับจะไม่ค่อยขยายพันธุ์เยอะนะครับนอกจากวันไหน ขยันปลูกเนี่ยครับ มีโอกาสแน่ครับหน่อข้างล่างนะครับ พอได้สี่ต้นอยู่นะครับแต่ข้างบนเราปล่อยให้สวยนะครับเป็นไม้โขดอยู่สวยๆนะครับ ที่เป็นต้นนะครับ ตอนเขาบานใหม่ๆชมพูเต็มเลยนะครับต้นนี้คือให้ดอกดกมากครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยเขาไม่มีเมล็ดเลยก็ว่าได้นะครับต้นนี้ครับ ผมไม่เคยเห็นเมล็ดเขานะครับแต่ไม่แน่สวนอื่นอาจจะเห็นนะครับผมเห็นแต่ดอกครับทุกปีนะครับ จะเป็นจะพวกสายดอกครับนาคราชต้นนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นดอกต้นนาคราชก็นี่ครับหัวใจนาคราชจะให้ดอกนะครับ อลังการมากครับ ดูจะ สวยครับสวย ช่วงเย็นๆเลิกงานนะครับผมก็ มานั่งดูต้นพวกนี้ครับดูแล้วสบายใจนะครับเลิกงาน ดูนั่นดูนี่หมุนไปรอบแล้วครับ ใครที่ได้ปลูกต้นไม้จะรู้นะครับว่าปลูกต้นไม้แล้ว การดูต้นไม้ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของเรานะครับการที่มีต้นไม้ที่เราชอบมาครอบครองอีกนะครับ ถ้าเราชอบต้นไหนเราก็อยากเป็นเจ้าของต้นนั้นนะครับ ครับสวยงามมาก ผมก็มีอยู่หลายต้นครับ แล้ววันนี้ผมก็ มีของมาส่งอีกแล้วครับ วันนี้ก็สั่งมาอีกแล้วครับคืออยากได้ต้นนี้แหละครับ อันนี้คือ แอสโตวี นะครับ เขาบอกว่าพ่อเป็น B แม่ก็เป็น B ก็เลยสั่งซื้อมาครับชุดหนึ่งสามสิบเมล็ดก็ชุดละร้อยครับก็สั่งมาสามชุดนะครับก็สามร้อยครับ ก็เดี๋ยวมีผลงานแล้วผมก็จะเอามาให้ดูนะครับ แต่วันนี้เรามาดู หัวใจนาคราชนะครับ แปลกไหมครับสปีชีส์นี้ครับแปลกๆครับ มันไม่เลื้อยนะครับแต่มันจะขึ้นตั้งตรงนะครับชี้นะครับชี้ขึ้นนะครับเป็นกอนะครับ เหมือนกำแพงเมืองจีนนะครับหรือไม่ก็เหมือนทรานส์ฟอร์เมอร์ครับ สวยงามมากครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายคนนะครับถ่ายต้นนี้นะครับหัวใจนาคราชนะครับ ไม้อวบน้ำนะครับ เกล็ดเขาก็จะเห็นชัดนะครับเป็นปุ่มๆเป็นนูนๆคล้ายๆเต้านะครับ ผมชอบมานั่งดูความแปลกประหลาดของมันนะครับ ปูดปูด อันนี้คือขนาดผมหักมาสองหน่อแล้วนะครับ ต้นนี้กับต้นนี้ครับ มาจากต้นแม่ต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามครับยังสวยงามอยู่นะครับทรงต้นครับ มันหายไปครับตรงนี้ครับแต่เรามาอยู่ตรงนี้ครับก็สวยไปอีกแบบนะครับ เราดูด้านที่สวยนะครับด้านไม่สวยเราก็ไม่ดูนะครับเสนอด้านดีๆครับด้านไม่ดีเราก็ไม่เสนอนะครับ ดอกปลายเขาจะออกชมพูนะครับ จะขาวนะครับ ใครไม่เคยเห็นก็ดูได้นะครับต้นนี้ครับนาคราชให้ดอกครับ ผมเห็นเฉพาะสายนี้มั้งครับที่ให้ดอกครับ หัวใจนาคราชแต่ต้นอื่นนี้ไม่มีเลยนะครับ มีแต่โชว์ต้นโชว์ใบนะครับ แล้วก็โชว์สีนะครับ อันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยมีเวลาครับ เลิกงานมาก็จับปลูกต้นไม้ครับ ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับ เดี๋ยวก็จะพยายามนะครับทำคลิป ทุกๆวันนะครับ ถ้าว่างนะครับ แต่ช่วงนี้ผมจะ หาเมล็ดมาปลูกนะครับ เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้เรากลับมา ฮิตแคนตัสนะครับ เดี๋ยวเราจะสะสมยิมโนพวกนี้ครับ ยิมโนโฟโล เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะครับ ส่วนหนึ่งครับโต๊ะนะครับ ที่เรากำลังจะสะสมนะครับ ครับ ส่วนหนึ่งครับของสวนไม้ทรายนะครับ สวนไม้ทรายที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าสวย ก็จัดว่าเป็นตัวเอกต้นหนึ่งของที่นี่นะครับ นมสาวครับก็ถือว่าสวยนะครับ ครับคลิปนี้เราก็มาดูหัวใจนาคราชนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ